Bangkok gossip กระซิบ
โอ้คุณผู้ชมได้กลิ่นหนุ่มหล่อค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับมาวินนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะมาวินอยู่ที่สยามพารากอนค่ะเพราะวันนี้อิเซมิยาเกะเขามีการเปิดตัวน้ำหอมคอลเลกชันใหม่นั่นก็คือเลเซลดิซี่นั่นเองค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นน้ำหอมกลิ่นใหม่ที่ผสานความสดชื่นเร้าใจของท้องทะเลสู่ความอบอุ่นเย้ายวนของผืนดินอุ้ยคุณผู้ชมค่ะแค่ฟังชื่อก็อยากดมกลิ่นแล้วว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไปตามกลิ่นหนุ่มๆน้องต่อแล้วก็น้องเจเจกันดีกว่าค่ะ
หยุดดมก่อนจ้าสาว รู้ว่ากลิ่นหอมแล้วมันดึงดูดอะทำงานก่อนเนอะ
คุณต่อสมมติมีนัดดิวพิเศษฉีดน้ำหอมกี่ฟึดดีคะถึงจะรู้สึกว่าอ๋อวันนี้หอมหล่อทั้งวัน
ปกติฉีดห้าครับ
ห้าห้าขวด
ห้าจุดห้าจุด
จุดไหนบ้าง
ซี่โครงสอง
เฮ้ย ที่คงตรงไหนตรงนี้หรอ
ตรงระหว่างร่องเนี่ยครับ
อ่าอ่า
อ่ะแปลกอะดิแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่เลือดไหลผ่านดีเคยได้ยินว่าเวลา
แปลก อ๋อจุดจุดชีพจร
มีซี่โครงสองปลายหัวไหล่สองแล้วก็จะมีตรงแถวแถวอันเนี้ยครับ
ที่คงสอง แล้วหลังท้ายทอย
ความพิเศษคือผมจะใช้น้ำหอมกลิ่นที่คนคนนั้นจำผมได้
เฮ้ยอย่างแช่ละ
ส่วนใหญ่จะชอบแนวแบบเซ็กซี่ลึกๆ แล้วก็
โอ้ come on คุณธนภพสมมุติว่าเปรียบน้ำหอมที่เราใช้กับแนวเพลงดนตรี
ผมว่าน่าจะป๊อปฮะ
โอ้ป๊อป
ป๊อปคอร์นนะครับล้อเล่นครับ
<laughs> เพราะว่า
เวลาเจอเราเขาต้องรู้สึกสบายแบบเวลาแฟนคลับเจอเราเขาจะรู้สึกสบายตัว
อ้อนเก่งมากสมมุติว่าคุณสามารถเลือกจากธรรมชาติมาทำเป็นน้ำหอมได้เหมือนอย่างวันนี้ที่เขานำกลิ่นของความเป็นทะเลใดๆคุณอยากจะนำอะไรมาทำเป็นกลิ่นน้ำหอมของคุณ
ผมว่าเกลือน่าสนใจ
อ๋อจริงเหรอเอาไหม
อ่าคนละเกลือคนละเกลือ
ตอนแรกตอนแรก
เอาจากทะเลสิ หรือ feel อาจจะเป็นพวกสาหร่ายทะเลไหม
มันก็จะมีกลิ่นเฉพาะของสิ่งนั้นถ้าเกิดคุณมีน้ำหอมของตัวเองแล้วคุณต้องตั้งสโลแกนน้ำหอมขวดนั้นเพื่อให้คนจดจำว่านี่แหละคือน้ำหอมของต่อธนภพลี
ให้เลยสี่คำซื้อเหอะของต่อ
<laughs> เซลหาเซลมา
เราไม่อยากโชว์เกินสรรพคุณ การเขาบอกว่าซื้อเหอะอะคือประโยคขอร้อง
อืม
ของต่ออะคือมันเป็นความแบบเชื่อใจได้
แล้วถ้าเกิดพี่มาวินเป็นคนสวยและกลิ่นตัวหอมหอมเดินผ่านคุณต่อธนภพลีเนี่ยจะทำหน้ายังไงคะถ้าเกิดพี่มาวินเดินผ่าน
เราเล่นครับเราเล่น
Bangkok gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
หล่อขาว smart ต้องฉีดน้ำหอมกี่เฟือแล้วถึงจะหอมแบบนี้จ้า
โอ้ยหอมมากปกติเวลาออกไปข้างนอกเจอคนพิเศษพิเศษต้องฉีดน้ำหอมกี่ฟึดดีคะ
หอม ถ้าไม่เจอคนพิเศษผมก็อัดเต็มที่เหรอ
และการฉีดของคุณเนี่ยฉีดกี่จุด
ปกติผมจะฉีดตรงช่วงแขนชีพจรแล้วก็อัดหลังคอแล้วก็ตัวครับ
อ่า แล้วเสื้อผ้าฉีดไหมหรือ
อาบเลยครับ
สมมุติให้เปรียบความหอมของคุณเป็นดนตรีคุณเปรียบเป็นแนวไหน
เป็นแบบป๊อปครับผมมาเป็นคนที่ฉีดน้ำหอมกลิ่นที่เข้าใจง่ายแล้วก็มีความ fruity หน่อย
และทีนี้สมมติเจอสาวสวยอย่างพี่มาวินเดินผ่านแล้วกลิ่นหอมมากคุณจะทำอากับกิริยายังไงดีคะ
มองตามชอบผู้หญิงตัวหอมครับชอบคนตัวหอม
แล้วน้องต้าเหนิงเราตัวหอมไหม
ก็ก็หอมก็หอม
ถ้าเกิดให้นำวัตถุดิบอย่างใดอย่างหนึ่งในท้องทะเลมาทำเป็นน้ำหอม น้องเจเจอยากนำอะไรมาสกัดเป็นน้ำหอม
สาหร่ายแล้วครับ
ตอบเหมือนพี่ต่อเลย
มันน่าจะมีความกลิ่นนุ่มๆแล้วก็มีความ
อืม ต้มจืดหน่อยๆก็ไปกินเฉพาะเลย
น่าจะเหมือนกลิ่นหญ้า เฉพาะของพืช
สมมุติว่าคุณมีน้ำหอมของตัวเอง แล้วคุณต้องตั้งสโลแกนน้ำหอมของคุณสโลแกนอะไรดี
สะอาดนะหอมสะอาด
บอกความเป็นเราได้เลยวันนี้ขอบคุณน้องเจครับ
ขอบคุณนะครับ
Bangkok Gossip กระซิบ.